เฮ้ยวันหยุดยาวนี้ไปไหนดีอะ
อืมอยากไปทะเลไปกันไหม
ไปดีไปทะเลกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยหนูขอเช็คก่อนเอ้านั่นไง
อืม
เนี่ยใบขับขี่หนูหมดอายุอ่ะทำไงดีอ่ะ
อ้าว
สงสัยต้องลางานแล้วเดี๋ยวหนูต้องลางานไปทำเรื่อง
อืมไม่ต้องลาจะลาทำไมนี่มีเพจนี้รับทำใบขับขี่ได้ใบขับขี่จริงด้วยไม่ต้องไปขนส่งให้เสียเวลา
อุ้ยดีจังเลยอ่ะไหนดูดิอุ้ยรีวิวเออเขาถ่ายที่ขนส่งด้วยเนี่ย
นี่ไง อืม
ไม่นะ ถ้าต่อใบขับขี่พี่ว่าต้องไปที่ขนส่ง ถ้าเป็นเพจเดี๋ยวโดนหลอกนะ
หรอ
ใช่ใช่
หรอ เออเนี่ยแต่รีวิวเขาก็ดูน่าเชื่อถือนะพี่แพทเนี่ยดูดิเขาว่าให้แบบเขาถ่ายที่ขนส่งเลยนะ
กรมการขนส่งทางบกยิ่งออกมาเตือนอยู่นะคะ เรื่องอย่าหลงเชื่อทำใบขับขี่ออนไลน์เดี๋ยวโดนหลอก
เอาหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ออลองเอามาให้หนูดูก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูลองทักไปดู
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะ
อืม พี่เนี่ยเพจนะนะมันบล็อกหนูไปแล้วอะ แล้วหนูก็ยังไม่ได้มาขับขี่เลยแล้วอยู่ดีๆอะดูดิจดหมายทวงหนี้มาเต็มเลยอะ
นั่นไง เห็นไหมล่ะ พี่เตือนแล้วว่าเดี๋ยวก็โดนหลอก
อืม
กรมการขนส่งทางบกขอเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อหรือทำธุรกรรมกับเพจเหล่านี้เด็ดขาดจะทำให้สูญเสียทรัพย์สินและเอกสารส่วนบุคคลและเสี่ยงได้รับใบขับขี่ปลอมหากพบเพจ Facebook ปลอมขอให้กดรายงานบัญชีหรือเพจ Facebook Report หรือสามารถแจ้งเบาะแสมายังกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรงหรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง